ทำไมไม่ไปโหนกระแสโอ้ยเขาไม่ได้เชิญกู จะต้องให้กูพูดอีกกี่ครั้งเนี่ยถ้าเขาเชิญกูกูถึงจะไปเขาไม่เชิญกูจะไปยังไงล่ะจะมานั่งตั้งคำถามทำไมไม่ไปรายการนี้ทำไมไม่ไปรายการนั้นเขาต้องเชิญกูสิไม่ใช่กูติดต่อสารแหนไปออกรายการมหาหมีมาโหนกระแสด้วยเออดีเอาคนมีความรู้ไปน่ะดีแล้วมหาหมีเอ่ยคุณแพรรี่เอ่ยอาจารย์จตุรงค์เอ่ยเขาคร่ำหวอดในนั้นเยอะ เขาบวชกันมานานกูบวชแค่ปีเดียว เขาจะรู้มากว่ากูขนาดกูปีเดียวนะเนี่ยกูยังด่าฉ่ำขนาดนี้ได้ยินไวยาวัจกรวัดคุยกับสามีจะจัดการผู้หญิงค่ะออกข่าวอยู่ จัดการไปเถอะ มันก็น่าจัดการอยู่นะ มีเจตนาเข้าไปโชคทรัพย์ยังไงมันก็โดนกฎหมายข้ออยู่แล้วคือกันโชคทรัพย์มันเลี่ยงไม่ได้หรอก ข้อหากันโชคทรัพย์ยังไงก็โดนเพราะถ้า มันขู่เลย กูรู้เลยมันขู่แน่นอนถ้าพระไม่ให้ตังค์จะเอาภาพไปแบล็กเมลแบบนี้จะเอาภาพไปเผยแพร่แบบนี้ ยังไงมันก็ขู่ แต่ประเด็นปัญหาคือ เวลาที่ คือประเด็นคือพระชั่วไง คือพระจะน่าเห็นใจถ้าตัวเองสึกออกมา แต่นี่ถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่สึกไปนั่งลอยหน้าลอยตาไปเป็นเจ้าคุณ ไปรับกิจนิมนต์ลอยหน้าลอยตาหน้าด้านไปรับกิจนิมนต์ไปรับกิจนิมนต์ต่อไป อันนี้มันใช้ไม่ได้ กูเลยไม่เห็นใจพระไงเพราะพระชั่ว และกูไม่เห็นใจผู้หญิงด้วยเพราะผู้หญิงชั่ว มันชั่วด้วยกันทั้งคู่ ไม่ควรเห็นใจใครเท่านั้นกูบอกเลย แล้วพระชั่วๆแบบนี้มีอีกเยอะหน้าด้านหน้าทนในการอยู่ในพระเหลืองเนี่ย ก็ยังมีอีกเยอะไม่ถึงความละอายชั่วไม่มีความเกรงกลัวต่อความบาปก็ยังมีไอ้เรื่องพวกนี้ติดอยู่ ตำรวจรอพระมาแจ้งความแต่ยังไม่มีใครแจ้งความสักคน จะแจ้งความเรื่องอะไรอ่ะแต่ว่าแต่วัดแถวบ้านแต่วัดแถวบ้านกูยังมีเลย พระปาราชิกเนี่ย แบบนี้เรียกมารศาสนาไหม มันก็มารศาสนาแหละ แต่ศาสนาสุดท้ายแล้วมันจะตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้เนี่ยมันต้องเกิดจากใจของเรา กูไม่รู้สึก กูไม่รู้สึกว่าศาสนาเสื่อมเลยนะ เพราะใจกูมันมั่นคงกับพระศาสนา แสดงว่าถ้าใครบอกว่าศาสนาเสื่อม รู้สึกสั่นโคลงสั่นคลอนต่อพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากูเลยมองว่า คนประเภทนั้นคือ ไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าติดค้างอยู่ในใจเลย มันเลยสั่นคลอนเจอพระไม่ดีหน่อยก็โยกโคลงหวั่นไหวต่อพระภิกษุ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปหมด เพราะฉะนั้นกูเลยไม่เคยอิจฉาละอาใจกับเรื่องนี้ พระจะชั่วเป็นเรื่องของคนชั่วไม่ใช่เรื่องของพระพระชั่ว บางส่วนไม่ได้ชั่วทั้งหมด แต่มีแบบนี้เยอะไหมกูก็ว่าเยอะ ระดับเจ้าคณะปกครองเนี่ย กูว่าเยอะไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน พูดไปเรื่อยอย่างเดียวใช้หลักความคิดส่วนส่วนตัว กูไม่ได้ใช้ความคิดส่วนตัวเลยจ้ะที่กูพูดทั้งหมดตามหลักธรรมหลักวินัย ทำไมเหรอ มึงเป็นพวกเดียวกับไอ้พระพวกนั้นเหรอ ฮะ มึงถือได้ปกป้องจังเลย เบียร์ทำไมมึงไปด่าประชาชนที่มาชุมนุมกูด่าตรงไหน กูด่าคนมาชุมนุมตรงไหน ไปแหกหูแหกตาฟังดีๆสิกูด่าคนชุมนุมเหรอ กูบอกว่าชุมนุมไปก็ไม่เกิดประโยชน์สุดท้ายอำนาจก็อยู่กับเขาอยู่ดีกูไปด่าคนชุมนุมตรงไหน แต่กูด่าคนที่จะเย้ยวเย้ยวเย้ยวให้ทำรัฐประหารนี่กูด่าจริง แต่คนที่ไปชุมนุมทุกคนไม่ได้เอารัฐประหารนี่ เขาไปชุมนุมเพื่อเรียกร้องสิทธิ์กูก็บอกอยู่ว่าถ้าเรียกร้องสิทธิ์แล้วมันจะเป็นต้องทำเห็นแล้วว่าดีก็ควรแก่การทำก็ทำไป แต่กูด่าต่อคนที่ไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวบอกให้ทำรัฐประหารกูด่าพวกนั้นต่างหากกูไม่ได้ด่าคนชุมนุม คนที่เขาไปชุมนุมเขาไม่ได้ต้องการรัฐประหารเขาต้องการขับไล่รัฐบาลออก กูจะไปด่าเขาทำไมในเมื่อเขาทำถูกต้องเขาทำตามสิทธิเสรีภาพ ฟังไม่ดีโทษปี่โทษกลองเอาสันดานตัวเองมาตัดสิน พระที่ดีก็มีครับก็มีไงแล้วกูพูดเหรอว่าพระไม่ดีพระดีไม่มี กูเนี่ยสอนด้วยซ้ำให้พวกมึงเนี่ยไปขวนขวายหาพระดีๆกูสอนพวกมึงตลอดเวลาจะใส่บาตรให้เลือกเนื้อนาบุญให้เลือกพระ เวลาจะกราบไหว้ลุกรับกราบไหว้อาสนะควรแก่การจะเลือกพระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกูสอนมาตลอด กูไม่เคยบอกให้มึงกราบพระดีกูสอนให้มึงอย่ากราบพระไม่ดี มึงนั่นแหละไม่ฟัง เวลากูพูดก็ด่ากูพระพุทธเจ้าสอนตอนไหนไปเอามาจากไหนว่าพระพุทธเจ้าไม่ อะไรนะไม่ให้ไหว้พระไม่ดี ไปแหกตาดูในพระไตรปิฎกไปอ่านพระไตรปิฎกกันยังไงถึงไม่ไม่รู้พระพุทธเจ้าไม่ให้บูชาพระไม่ดี เป็นพระที่ไม่คู่ควรต่อสักการะ ไม่แหกตาดูกันน่ะ ยังไม่หยุดยาในเบียร์แล้วกูจะหยุดทำไมอ่ะ สิ่งที่ควรแก่การด่าก็ต้องด่าเวลาแล้วชีวิตมึงอะหยุดด่าได้หรือยัง ชีวิตมึงยังหยุดด่าไม่ได้เลยแล้วมึงจะมาบังคับให้กูหยุดด่าเนี่ยนะ สีกาเล่นพระสิบรูปศาสนาเสื่อมหมดแล้วศาสนาไม่เสื่อมหรอก จะเสื่อมหาอะไรกูยังนั่งสอนพุทธศาสนาอยู่เลยเนี่ย กูยังนั่งสอนหลักธรรมะพุทธเจ้าบอกเลยมึงจะเอาอะไรมาเสื่อม ปัญญาอ่อนหรือเปล่า เสื่อมหาอะไรถ้าเสื่อมจริงป่านนี้กูก็ต้องเสื่อมด้วยสิ กูก็ต้องหยุดสอนหลักคำสอนด้วยสิถ้ามันเสื่อมอย่างมึงว่าจริงอะทำไมกูยังสอนอยู่ล่ะ ทำไมกูยังสรรเสริญพุทธเจ้าอยู่ทำไมกูยังสอนให้คนรู้จักให้ทานอยู่ ทำไมกูยังเดินสายในการไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ล่ะเอาอะไรมาเสื่อม ทำไมต้องลาสิกขาเมื่อขาดจากความเป็นพระไปแล้วเขาว่าคงอยากจะให้มีหลักฐานละมั้ง คำสอนคนควรพูดจาดีๆครับนี่แหละดีแล้วจ้า นี่ดีสุดที่กูจะดีได้แล้วจ้า เปลี่ยนที่หูมึง อย่ามาเปลี่ยนปากกู หูมึงมีปัญหาไม่ใช่ปากกูมีปัญหา หูมึงฟังแล้วแสลงหูมึงต้องแก้ที่หูมึงไม่ใช่แก้ที่ปากกู คนอื่นก็ฟังกันได้เป็นพันคนไม่มีปัญหามีมึงคนเดียวฟังแล้วมีปัญหาก็ไม่ต้องฟัง ถือศีลแปดครั้งแรกอึดอัดใจธรรมดาไหมครับใช่มันก็มีบ้าง อะไรที่เราไม่ค่อยทำอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ ธรรมะเสื่อมจริงดวงอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วธรรมะไม่เสื่อมจ้ะ ไปปัญญาอ่อนที่อื่นจ้ะธรรมะไม่มีเสื่อมจ้ะ ธรรมะยังคงยังอยู่ต่อไปจ้ะไม่มีคำว่าเสื่อม ไอ้พวกเสื่อมเนี่ยคือพวกที่ มันไปโดนไล่จับศึกกันพวกนั้นมาเสื่อม ศาสนาน่ะเสื่อมจากใจมันอันนั้นน่ะเสื่อมของจริง พระเสพเมถุนเป็นปราชิกเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ตกนรกตกจ้ะพระที่ปราชิกแล้วยังไม่ยอมออกจากความเป็นพระ ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานนรกอย่างเดียวเท่านั้นเป็นที่ไป จะไปได้ไม่ใช่มึงนึกจะไปมึงก็ไป มึงจะให้กูเดินไปรายการแล้วไปยืนเข้าสตูทั้งที่กูไม่ได้เชิญกูหรือไง อีนี่ก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องว่ะ มึงปัญญาอ่อนอะไรเนี่ยฮะ เอ้ยโอ้ยกูอยากกูรู้จะสรรหาคำอะไรมาด่าแล้วเกิน อืม ที่เขาไม่เชิญเขาคงมีเหตุผลตามเหตุตามปัจจัยพิจารณาเอามันแน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเขาเชิญก็แสดงว่ากูก็ต้องไปแล้วแหละถ้าเขาไม่เชิญก็กูก็นั่งอยู่ตรงนี้ไง มันก็เป็นตามเหตุอยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์ของเขากูไปมีสิทธิ์อะไรกับเขากูไม่ได้มีสิทธิ์อะไรกับเขาเลย จะเชิญไม่เชิญก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับกู ไม่ได้มีเลย เชิญก็ไปไม่เชิญก็ไม่ไปกูก็สามารถแสดงความเห็นได้โดยสุจริต กูก็ยังสามารถสอนธรรมะได้ตามเหตุตามปัจจัย ไม่เห็นจำเป็นต้องกวีกวาดเลย จะมานั่งเรียกร้องให้กูไปทำไม เออ เดี๋ยวมันมีเหตุก็ได้ไปเองแหละไม่มีเหตุก็ไม่ได้ไปก็แค่นั้นเอง งั้นอาจารย์ต้องมารายการผม อาทนายพัฒน์รายการอะไรอ่ะ มีรายการด้วยเหรอ เสียดายช่องหลักมันเป้วไปแล้ว อาจารย์ไม่สมควรด่าคนอื่นครับ เรื่องของกูไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ต้องสารแหน่ มึงก็ไม่ควรสารแหน่เรื่องชาวบ้านเหมือนกัน และมึงก็ไม่ควรสารแหน่เรื่องกูกูจะด่าใครเป็นเรื่องของกู อย่าทำสันดานเป็นป้าข้างบ้านชะเง้อชะแง้ว่ากูด่าใคร มึงด่ากูว่ากูไม่สมควรด่าใครมึงก็ไม่สมควรในการสารแหน่เรื่องกูเหมือนกัน เลิกสารแหน่นะจ๊ะ ช่องหลักเปรี้ยวถาวรจ้า ทำไมอาจารย์ต้องด่าคนอื่นด้วยเอาก็มึงให้กูด่ากูก็ด่าสิ ก็ถ้ามึงไม่ให้กูด่ากูจะด่ามึงทำไมล่ะ ก็อย่ามาให้กูด่าสิ กูไม่ได้ไปด่าใครนะใครที่จะโดนกูด่าต้องให้ต้องได้รับอนุญาตก่อนกูถึงจะด่านะ ไม่ใช่ว่ากูด่าใครสุ่มสี่สุ่มห้าซะไหนไม่อนุญาตกูก็ไม่ด่า ฮัลโหล อ่า อ่า มีอะไรนะ เปิด กี่โมง ก็ลองโทรไปบอกทางนั้นเขาดูว่าเขาเลื่อนเวลาลงไปเย็นกว่านี้ได้ไหมอาจารย์ติดออกรายการก็บอกเขาไปเลยตรงๆขอเลื่อนบอกว่าออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ เออเออ ก็ ก็เลื่อนเลื่อนให้เลื่อนบอกอาจารย์ขอเลื่อน อืมอืมจ้าจ้า เออมันตลกอ่ะถ้ากูไม่สอนกูไม่พูดกูไม่ตำหนิแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้น เวลามึงมีลูกมึงก็ต้องสอนลูกก็ต้องตำหนิลูก เวลามึงมีผัวมีเมียเวลามันทำผิดมันก็ต้องตักเตือนมันก็ต้องสั่งสอน เวลามึงมีลูกศิษย์เวลาลูกศิษย์มึงผิดมึงพลาดมึงก็ต้องตักเตือนตำหนิติติงสั่งสอน ไม่ด่าเลยมันจะมีอะไรดีขึ้นได้อะกูถามหน่อยสิ ถ้าไม่มีใครกระตุกสังคมเลยสังคมจะตื่นรู้ได้ยังไงจ้ะ เพราะเนื่องจากว่า หมูไม่มี จบแค่นั้น ใครจะซื้อหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานวันนี้มีแค่หนึ่งร้อยถุงและพรุ่งนี้อาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นซื้อวันนี้นะจ๊ะ ส่งฟรีเหมือนเดิมจากบ้านฟ้าคนตื่นธรรมคนติดตาม เก้าจุดแปด แสนคน เอ้ยไอ้ นักการอยู่หรือเปล่าอ่ะจะตั้งเป็นแอดมินอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเราก็จะไลฟ์สดในบ่อน้ำเหมือนเดิม ก็จะเออมาแล้วก็จะพายเรือแบบนี้แหละไปทุกวัน เพิ่มเป็นแอดมินแล้วจ้า ผมเป็นตำรวจนะอาจารย์ด่าผมแบบนี้เลยครับเรื่องของมึงเถอะมึงจะเป็นอะไรกูก็ด่าเท่านั้นน่ะนายกกูยังด่าเลย มึงแค่ตำรวจกูไม่สนใจหรอกกูด่าหมดอะ พระกูยังด่าเลยมึงเป็นใครก่อนทำไมกูถึงด่าไม่ได้ ฮะ กูด่าจนกูโดนฟ้องอยู่เนี่ยกูไม่สนใจหรอกกูก็จะด่าแล้วกูจะยังยืนยันที่กูจะด่าคำเดิมแล้วกูไม่เปลี่ยนคำด้วยกูยังด่าเหมือนเดิมอีกแหละมึงใหญ่โตมาจากไหนฮะ กูถึงด่าไม่ได้ กูด่าได้หมดทุกคนแหละ ถ้ามึงชั่วกูด่าหมดแล้วกูไม่สนใจใครหรอก มึงอย่าชั่วสิ ถ้ามึงไม่ชั่วกูจะด่ามึงทำหาเลยล่ะ แม้เป็นตำรวจ ตอแหล โอนแสนหนึ่งอาจารย์โดดน้ำไหมโดดมาสิมึงกล้าโอนไหมล่ะ กล้าๆหน่อยถ้ามึงโอนกูโดด มึงล่ะเป็นใครอวดดีมาจากไหน ถึงคนไม่ชั่วมึงก็ด่าเขาไปทั่วใครล่ะไม่ชั่วแล้วกูด่าเอ่ยชื่อมา ถ้าไม่มี นี่กูฟ้องมึงได้เลยนะ ใส่ร้ายป้ายสีกูได้คำไม่จริงนะเนี่ย เอาสิ่งที่ไม่ถูกต้องเข้าระบบคอมพิวเตอร์ ใครที่ไม่ชั่วแล้วกูด่าพูดมา มึงเหรอ มึงเป็นคนดี เหรอ แน่ใจนะว่ามึงดีจริง ดีซ่านหรือเปล่าไหนขอดูแขนซิผิวสีเหลืองไหม กูว่าน่าจะดีซ่านนะ ไอ้นี่เพอร์เจอร์ว่ะขออนุญาตลาก่อนตรงนี้นะจ๊ะ ชื่ออะไรเนี่ยกูอ่านไม่ออกชื่ออ่านยากมากอีตัวการ์ตูนหัวสีชมพูเนี่ย ท้าต่อยท้าตีกับกูแล้ว bye bye นะจ๊ะ ถาวรลากันตรงนี้ ถ้าเริ่มไปเรื่อยเริ่มพูดจาเลอะเทอะเปื้อเปื้อนเริ่มไม่มีหูรูด ไม่มีมารยาทในสังคมกูไม่เก็บไว้จากเป้วถาวร กูไม่ปิดกั้นด้วยกูเป้วถาวรเลย กูจับศึกแล้วหนึ่ง กูจะดูมาดูนะมาดูมามานับกันวันนี้จะจับศึกได้กี่คนมา กูจับศึกหมดอะตอนเนี้ย อาจารย์ไม่ทำปาณาติบาตนะจะไม่เอาท้าต่อยท้าตี มันท้าต่อยท้าตีกูไม่ใช่กูไปท้ามัน มึงก็ไม่แหกหูแหกตาดูเลย หนูพูดกับเขาอาซวยไปมึงโจหัวมาว่าอาจารย์ แล้วมึงพูดมาว่าเขามึงพูดว่าอาจารย์ไม่ทำปาณาติบาตอาจารย์ไม่เอาท้าต่อยท้าตี มึงต้องใช้คำว่าอาจารย์เขาไม่ทำปาณาติบาตจ้ามึงตกคำว่าเขาคำหนึ่งมึงเลยโดนเลยเนี่ย อยู่ตรงไหนของนองจอกเรียกว่ารีสาม พอมีวิธีนั่งสมาธิแล้วทำให้จิตนิ่งไหมครับผมแค่หลับตาจิตก็คิดทั่วแล้วพุทโธกำกับไว้เลยอย่าให้หลุด ถ้าผมเป็นตำรวจแล้วผมต้องจับโจรและขังโจรไว้ในห้องขังทำให้ลูกเมียเขาร้องไห้บาปไหมไม่บาปเราไม่มีเจตนาประทุษร้ายต่อเขาเราแค่ทำตามหน้าที่เพื่อควบคุมสังคมให้ปลอดภัยเราไม่ได้ทำอันตรายแก่เขาเพื่อทำตามกฎหมายให้อยู่ในระบบระบบระเบียบเท่านั้นสามารถทำได้ แต่อย่าไปมีเจตนาอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเขา ทำไมจาไม่ไปโหนกระแสครับเดือดแน่มาอีกตวงแล้ว เขาไม่ได้เชิญกู จะต้องให้กูพูดอีกกี่ครั้งเนี่ย นิมนต์พระไปบ้านรูปเดียวได้เหรอครับเอาทำไมจะไม่ได้อะ มึงดูอีสีกานั่นสิมันก็นิมนต์เข้าห้องมันรูปเดียวทำไมมันนิมนต์ได้ล่ะ แล้วประเด็นคือพระไปซะด้วยแล้วไม่ใช่ไปธรรมดา ไปสวีวี่วินกันด้วยจ้า ทำไมไปได้ล่ะ มึงจะนิมนต์รูปเดียวก็ได้จะนิมนต์กี่รูปก็ได้อีนี่ยังนิมนต์ไปตั้งสิบเอ็ดรูปอะนะ และนิมนต์ทีละรูปด้วยประเด็นทำไมมันนิมนต์ได้ล่ะ เป็นหาอะไรจะนิมนต์ไม่ได้ล่ะนิมนต์ได้เท่านั้นแหละ มึงมีเงิน